สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอดชายหาดบางแสนเนาะ ชายหาดบางแสนเบื้องใต้เด้อท่านผู้ชมบางคนอาจจะ อันนั้นนะแบบแปลกๆตา เพราะว่ามันบ่เป็นชายหาดที่ว่าสวยงาม คืออยู่เบื้องเหนือ เบื้องเหนือมันเป็นชายหาดที่สวยงาม อันนี้เป็นชายหาดเพิ่นที่ว่า เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ชายหาดเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่นะเห็นบอกเพิ่นหาก็เฮ็ดวังแล้ววังอันนั้นวันกลางปีนี่เด้อกลางปีกายนี่หั่นน่ะ กลางปี 2021 นี่น่ะเพิ่นหาก็แล้วใหม่ๆถือว่านักท่องเที่ยวก็ได้หลั่งไหลกันมา เนาะมาเที่ยวมาลีนมาอาบน้ำมาตากอากาศเนาะอันนี้เป็นเรือ ประมงพื้นบ้านเนาะเพิ่นถือว่าลำนี่ถือว่าลำใหญ่สมควรเพิ่นได้ เอามาเกยตื้นไว้เนาะเพราะว่ามื้อแลงเพิ่นเตรียมสิออก แล้วเนาะออกไปหาปูหาปลายามตอนแรก 5-6 โมงดีว่าออกละ เนาะไฟเขียวอุ้มทุ่มอยู่ทางไกลๆพุ่นล่ะ เนาะ อันนี้ละแม่น เด้อ วิถีชีวิตของชาว ประมงพื้นบ้านนี่ล่ะเฮือของวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ ก็เห็นนำกันแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มีนักท่องเที่ยวได้หลั่งไหลกันมาเนาะลวงหลายภายมากเนาะเพิ่นผู้แล้วเพิ่นกำลังสิกลับเมือแล้วนี่นะ เนาะข้าพเจ้าก็ สวัสหาก็มาฮอดเนาะเพราะว่ามีหลายเวียกหลายบ่อนไป ก็จึงค่อยว่า ก็สิมาพักอยู่แถวใกล้ๆโรงแรมนี่แหละเนาะโรงแรมแคมทะเลเลยนี่แหละเพื่อจะได้ตากอากาศ เนาะจักคืนหนึ่งก็พอแล้ว เนาะเฮาก็บ่ อันนั้นหลายเฮาก็ บ่อยู่หลายเนาะท่านผู้ชม ไปพักบ่อนละเล็กบ่อนละน้อย เพื่อให้ได้ตากอากาศชมวิวกิน เนาะให้มีรีแลกซ์เดเนาะในการ พักผ่อนเนาะ นั่นล่ะทั้งหน้าพุ่น เนาะท่านผู้ชมจะเห็น ท่านผู้ชมจะเห็น ท่านหน้าท่านผู้ชมจะเห็น อันนั้นนะ บรรดานักท่องเที่ยวที่เพิ่นยังบ่ทันกลับเมือเทื่อเนาะส่วนหลายเป็นท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดนี่มาจากกรุงเทพมาจาก ทุกๆบ่อนหั่นละของประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับเทื่อ เนาะเพิ่นก็ยังมีรถบาง เนาะ บางท่านเพิ่นก็ได้กลับเมือแล้วก็มีหลายแล้วก็รถกำลังหลั่งไหลสิกา เนาะเฮาเบิ่งนำกันข้าพเจ้าก็สิเข้าไปข้างในพุ่นเพราะว่ารถหลาย เนาะ เจ้าเข้ามาในพี่ ที่อ่านให้ฟังนี่ล่ะ ชายหาดทะเลบางแสนเนาะ เด้อ อันน่ะชายหาด ทะเลบางแสนต่อไปบางแสน บางแสน บางแสนลังเนาะ บางแสนลังบีช นี่บางแสนลังบีชเด้อ บ่เป็นแลนเด้อลังบีช เนาะ บางแสนลังบีช ถือว่าเป็น ชายหาดที่ทางเทศบาล เมืองแสนสุขเพิ่นได้ทำการก็คือรัฐบาลไทยเพิ่นได้ทำการ อันพัฒนาขึ้นมาใหม่เนาะหาก็แล้ววังกลางปีกายนี่เนาะ วังกลางปีกายนี่แหละ เนาะหาก็แล้ววัง5-6 เดือนเนาะหรือว่า6-7 เดือนผ่านมา ถือว่าเป็นใหม่ๆฮ้อนๆเนาะชายหาดนี่นะแต่โรงแรมนี่เพิ่นปลูกมาโดนแล้วเนาะ โรงแรมนี่เพิ่นปลูกมาโดนแล้วโรงแรมชายหาดบางแสนเด้อท่านผู้ชม อัน ถือว่า อันนั้นนะบางแสนลังบีชนี่ถือว่าเอาไว้ให้แก่ อันน่ะชาว ไทยชาวนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้มา อันน่ะมันนั่งเนาะแบบสบายสบาย เนาะนั่งเอาสาดมาปูก็ได้เอาหรือมีเพิ่นมีบนนั่งให้นั่ง เอาอาหารการกินที่ว่าซื้อ อยู่ทางด้าน เนาะด้านฟ้าข้ามไปเนาะมานั่งกินได้ตามสบายเนาะท่านผู้ชมเด้อ นี่ละแม่นว่าวิถีชีวิตอันหนึ่งของชาวบางแสนที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ให้ จะบ่มีอันนั้นตั้งแบบให้เช่าจะบ่มีตั้งอันเอื้อยตั้งหยังเพราะว่าทางใต้นี่เพิ่นจะ ปะไว้ให้แก่ เนาะ ให้แก่ อันน่ะชาวบ้านให้แก่ อันชาวอัน นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ เนาะได้มาทำการ แบบฟรีสไตล์เนาะคาดว่าฟรีสไตล์หมายถึงว่า สามารถมานั่งเฮ็ดหยังก็ได้นั่ง กินข้าวกินปลานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะอันว่าทั้งหน้านี่ละแม่น อันน่ะบ่อนฮ้านกินดื่มของบรรดา เนาะหนุ่มสาวต่างๆเห็นบ่ อันนี้หนุ่มสาวต่างๆเพิ่นพากันมานั่ง เนาะ มานั่งอันน่ะ มานั่งกินดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้อยู่นี่เนาะอันนี้ Life beginning after coffee เนาะอาจจะบ่มีเหล้าเบียร์เด้อท่านผู้ชม บ่มีเด้อเขาเจ้าเว้าผิดบ่มีมีแต่แบบดื่มน้ำ ธรรมดาน้ำหวานน้ำหยังธรรมดาบ่เด้อจะบ่มี แบบอัน เนาะจะบ่มีแบบอัน เหล้าเบียร์เนาะมีตั้งแต่อันน่ะสาวหนุ่มเพิ่นก็ หนุ่มสาวเพิ่นก็มา นั่งลีนยามแลงอากาศนี่โอ้ย อันถึงสิแม่นอากาศยามมื้อเว้นแม่นร้อนอ้าวเนาะแต่ว่ายามมื้อแลงมาลมพัดมันเย็นเนาะเย็นสบายเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อนี่นะมีชีวิตชีวามี อันนั้นที่สุดอันนี้ท่านผู้ชมนี่นะ เนาะถือว่า คันสิเว้าสิอันชีวิตคนเฮาเกิดมาก็ แม่น นี่ล่ะตอนเฮาสิม่วนสิซื่นสิสนุกสิสบายก็แม่นตอนวันเสาร์วันอาทิตย์ เนาะได้ เนาะพากัน นะ ออกมาจากเมืองใหญ่ๆเนาะเป็นต้นกรุงเทพมหานครที่ว่ามีแต่ความแออัด เนาะทางด้านนั้นนะ การสัญจรต่างๆผู้คนหลวงหลายภายมาก เนาะทำมาหากินแต่ว่าหากพากัน หลั่งไหลกันเนาะมาเนาะจากกรุงเทพมหานครจากต่างจังหวัด เนาะมาพักมาผ่อนที่ อันน่ะแคมทะเลชายหาดบางแสนเฮานี่แหละเห็นบ่ถึงแม้ว่า ยามแลงเท่าใดเนาะแฮ่งมีคน หลั่งไหลกันมาเพราะว่าอากาศมันสดชื่นสดชื่นหลายเนาะท่านผู้ชม เห็นน่ะ ถือว่าเพิ่นอันนั้นลานตัวนี้เพิ่นตั้งเฮ็ดให้ เนาะเฮ็ดให้แบบฟรีสไตล์เนาะแบบ ลานอเนกประสงค์ไว้ให้แก่ สาวนักท่องเที่ยว เนาะได้มานั่งพักผ่อนตามอกตามใจเอาสาดมาปูก็ได้ มีตั้งให้นั่งแบบนั่งกินนั่งดื่มนั่งลมกันได้เนาะ ถือว่าคนก็ขั้นตอนแลงนะคำค่อยเนาะ ตอนนี้5 โมงปลายแล้วก็ยัง มีคนหลั่งไหลกันมาบ่ขาดสายเนาะ ผู้เมื่อแล้วก็มีเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เนาะ เป็นวันอาทิตย์แล้วผู้เมื่อแล้วก็มีแต่ว่าผู้มาก็ยังหลายอยู่เนาะท่านผู้ชม ผู้ยังบ่เมื่อก็เป็นหลายอยู่เนาะเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็ค่ำๆมืดๆเพิ่นยังค่อยกลับเมือก็มีเนาะเพราะว่า เขาจะขับรถ กลับเมืออันนะ กรุงเทพมหานครนี่เพียงแต่ชั่วโมงเดียวก็ฮอดเนาะ แต่ละเพิ่น จะอยู่จนค่ำจนมืดพู้นแหล้วเพิ่นยังค่อยกลับหรือว่าบางท่านเพิ่นอยากอยู่ นอนพักโรงแรมก็ได้สบายสบายเนาะท่านผู้ชมนี่ล่ะเป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งของสาว เนาะสาวไทยก็คือสาวนักท่องเที่ยว เนาะที่ว่า อันเป็นเวลา2 ปีแล้วที่ว่า บ่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแบบนี้เนาะ บ่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ว่า อันนั้นน่ะสถานการณ์การระบาดโควิด-19 เนาะเพิ่น ก็ปิดพันที่ว่าปิดเมืองปิด ประเทศพุ่นละเนาะ อันน่ะเรื่องราวมันน่ะปิดเมืองปิดประเทศจึงค่อยว่าเฮ็ดให้ อันนั้นน่ะบางอันน่ะตอนเดือนเนาะเดือนกรกฎาสิงหาน่ะ อันน่ะถือว่าบางแสนนี่ ถูกปิดเนาะถูกปิดย้อนการระบาดโควิดเขาเจ้า เนาะขับรถกายมานี่มันคือกับบ้านห้างนี่เนาะบ่มีคน คือเอาแล้วคำว่าบ้านห้างเนาะก็บ่มีคนอีหลีเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้เป็น อันน่ะ มันเป็นเดือนกุมภาเนาะปีต่อมาเห็นบ่ 5-6 เดือนหนึ่ง บ่ฮอด 5-6 เดือน 2 4-5 เดือนหนึ่งก็ มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเต็มเนาะ เต็มเดินเต็มลานอเนกประสงค์เฮานี่แหละเห็นบ่ลวงลายภายมากอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่ นี่
ว่าก่อนนั่งแป๊บนึงเด้อ
อันน่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งข้าพเจ้าสิพาย่างไปเบิ่ง เนาะเพิ่นเอิ้นว่าแม่นบัฟเฮาเนาะ บัฟเฮานี่จะแม่นนั่น บัฟเฮานี่จะแม่นนั่นน่ะเขาชื่อว่าไอดอลเนาะไอดอลญี่ปุ่นเนาะ ไอดอลญี่ปุ่นเพิ่น ได้มาเฮ็ด ร้านบัฟเฮาแบบ เพิ่นเฮ็ดแบบอันนั้นน่ะลงทุนบ่หลายแต่เฮ็ดแบบเล็กๆน้อยๆเนาะก็สามารถ อันดึงดูดเอาลูกค้ามานั่งมาชมมา อันน่ะพักผ่อนได้ พัก ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเนาะหากสิฮู้ว่า บัฟเฮานี่มันเป็นหยังเนาะ ถ้าที่ว่าอันนั้นเฮือนควายหั่นแหละ บ้านควายเนาะภาษาไทยเพิ่นว่าบ้านควายภาษาลาวก็เฮือนควายหั่นแหละเนาะ นี่อันน่ะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ว่าบัฟเฮานั้นมันเป็นหยังเนาะ นี่ มันเป็นห้างเล็กน้อยๆเนาะ แต่ว่ามันเป็นไอดอลของญี่ปุ่นเนาะ ไอดอลของญี่ปุ่นเห็นบ่หั่น เห็นบ่ครับ เขาเบิ่งไปแบบเพลินๆมันคืออยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ นี่ เห็นบ่ มันคืออยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเบิ่งแบบเพลินๆไป มันคืออยู่ประเทศญี่ปุ่นหั่นน่ะ นี่ เนาะ คล้ายๆกับอันนั้นเพราะว่าเฮือนเป็นเฮือนต่ำๆเนาะที่ว่าชาวญี่ปุ่นเพิ่นเฮ็ดบ่สูงเพราะว่า มันมีแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเนาะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้วล่ะมีชาวหนุ่มนี่ เนาะนักท่องเที่ยวพากัน มาเป็นไอดอลยืนถ่ายรูปถ่ายฮอย ต่างๆเห็นบ่ รูปถ่ายฮอยเห็นบ่พากันหลั่งไหลกันมาได้ขอเพียงได้รูปมันคือกับ อยู่ญี่ปุ่นนี่เด้เห็นบ่ มันคือกับอยู่ญี่ปุ่นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่หั่น เอาเห็นบ่ นี่ บับฮาวเพื่อชีวิตติดหาด เอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเท่านี้เนาะ เบิ่งคอยเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ